รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำเดือนเมษาเป็นในเรื่องของปัญหา นะครับอุปสรรคสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในช่วงเดือนเมษานะจ๊ะก่อนอื่นก็กราบสวัสดีวันสงกรานต์วันที่สิบสี่เมษายนวันมหาสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระนะจ๊ะเอาละนะเรามาดูกันนะครับในช่วงเดือนเมษาสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเอาละดาวเจ้าเรือนอริก่อนนะครับดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในภพมรณะ นะ คือไอ้ตรงเนี้ย คำว่าอริมรณะเนี่ยถ้าตามกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยภพเสียนะครับ ไปอยู่ในภพเสียเนี่ยเขาให้ทายดีนั่นหมายถึงว่าศัตรูนะครับหนี้สินหรือสิ่งต่างๆอะไรที่เราเคยเลื้อรังก็สามารถเคลียร์ได้นะนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะครับ ถ้ามีหนี้มีสินอะไรในช่วงนี้นะครับก็พอมีเงินมีทองก็นะครับไปขอลดต้นลดดอกนะครับคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับก็จะได้ ผลดีกับตัวเราเวลาเราดาวเจ้าเรือนอริตกมรณะเนี่ยนะครับก็พยายามนะครับทำให้หนี้สินมันหายไปก็เหมือนคำว่าอริแปลว่าหนี้แล้วกันเนาะพอหนี้ไปมรณะคือหนี้หมดนะอะไรประมาณนี้หรือบางคนเองนะครับก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะถ้าเราจะอ่านว่าศัตรูนะไปอยู่ในเรือนมรณะก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะเศร้าโศกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินสำหรับคนที่นะเจอคนที่ขาดคุณธรรมนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวคุณธรรมนะครับนั่นหมายถึงว่าพอดาวคุณธรรมคุณตกมรณะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนหลอกลวงคุณมีเกณฑ์เจอคนที่ไม่จริงไม่ใช่ของแท้พวกหลอกลวงนะนั่นหมายถึงว่าถ้าใครมาล่อลวงคุณทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรก็แล้วแต่ขอให้พิจารณาหลายๆรอบปรึกษาคนรอบข้างมากๆนะอย่าพึ่งผีผามแบบขาดสติเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของสติปัญญาเป็นตัวแทนของเอ่อความละเอียดรอบคอบนะอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขนี้ไม่ว่าจะเป็นศัตรูไม่ว่าจะเป็นหนี้สินไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะมีกำแพงมาช่วยเราให้เราผ่านพ้นขอแค่อย่างเดียวคุณอย่าขาดสติในการดำเนินบางทีเนี่ยเราเห็นเกี่ยวในเรื่องของเอ่อโชคลาภความสำเร็จอะไรต่างๆเข้ามาแล้วเราก็ถูกหลอกนะฮะในลักษณะของคน ใช้บางสิ่งบางอย่างมาหลอกล่อคุณนะแค่คุณมีสตินะครับคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นลักษณะตรงนี้ไปได้นะครับแล้วตอนช่วงที่ดาวพฤหัสตกมรณะอยากจะให้นะคือเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใจอ่อนเป็นช่วงที่เราขี้สงสารนะเวลาใจอ่อนหรือขี้สงสารหรืออะไรยังไงเนี่ยโอเคถ้าเราแปลสภาพเป็นลักษณะการทำบุญนะแบบบริสุทธิ์เลยนะนะทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรมให้ทานนู่นนี่นั่นนะโดยไม่ได้ดุบังคับหรืออะไรยังไงเนี่ยนะนะครับถือว่าดีนะครับถือว่าเป็นการแก้เคล็ดที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะครับคุณถูกผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คุณรู้สึกเกรงใจมายืมเงินยืมทองก็อยากจะให้พิจารณาดีๆนะเพราะว่าดาวที่เข้ามาลักษณะประมาณนี้เพราะเป็นทั้งเจ้าเรือนอริเป็นทั้งเจ้าเรือนความสำเร็จนะพอตกมรณะปุ๊บเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะให้เงินเขายืมไปแล้วคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะไม่ได้หรือได้แต่มันนานเหลือเกินหรือมันต้องต้องทวงนะหรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่ทวงไม่เก่งเนี่ยโอ้โหก็กลายเป็นว่าหนี้สูญไปซะอย่างนั้นก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะนะยังไงก็ต้องระมัดระวังไว้นะจ๊ะก็เตือนไว้แค่นี้นะครับส่วนดาวเจ้าเรือนมรณะเองคือดาวพระราหู นะคือดาวพระราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะอยู่แล้วเป็นการบ่งบอกเลยตอนนี้ดาวพฤหัสมาตำแหน่งเนี้ยมากระตุ้นให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินสูงมากเลยในสิบสองราศีเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะถูกเบียดเบียนเรื่องเงินมีเกณฑ์ที่จะถูกเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะของเอ่อเขาเรียกไงทรัพย์สินเสียหายทรัพย์สินกระจัดกระจายเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโอเคดาวพฤหัสไม่ได้ไปกระตุ้น นะทีเนี้ยพอเข้าไปกระตุ้นในราศีกุมถ้าว่าให้ราศีกุมทำงานนั้นและเป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะไปอยู่ในเรือนของลาภะเนี่ยมันแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะอันนี้คือด้านเสียนะแต่ด้านดีมีนะ นะไม่ใช่ว่าเสียอย่างเดียวนะด้านดีก็คือหนึ่งคุณมีเกณฑ์จะได้มรดกไม่ว่าจากทางครอบครัวคุณหรือมาจากทางของสามีนะครับคุณมีเกณฑ์ได้มรดกหรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองเงินตราจากการที่ทำสิ่งต่างๆที่มันเสียหายแล้วกลับคืนเข้ามาดีนะอย่างเงี้ยชาวราศีกรกฎถ้าคนไหนเป็นนักพยากรณ์หรือทำงานเกี่ยวเรื่องของประกันหรือทำงานเกี่ยวเรื่องของการรักษาอะไรเงี้ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะปังปุริเยเลยนะครับนะเพราะว่ามันจะเป็นอาชีพที่แตกต่างจาก คนทั่วๆไปอย่างคนทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะเป็นพนักงานข้าราชการพนักงานกินเงินเดือนทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็เนี่ยอยากจะให้ระวังเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแต่ถ้าเกิดคนทำงานเกี่ยวเรื่องของศาสตร์ความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยจะให้ผลดีนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะก็มีเกณฑ์ที่จะปังพอสมควรแหละนะครับเพราะดาวพฤหัสไปกระตุ้นเนี่ยนะครับให้เกิดลาภผลประมาณนี้นะแล้วราหูโยกหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ลูกค้าที่เข้ามาอะไรเงี้ยจะเข้ามาแบบเหมือนเขา ลุ่มหลงอ่ะมัวเมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเกณฑ์นะก็อยากจะให้ระวังแค่นี้เองก็เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตาแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เอ่อเขาเรียกมือถือสากปากถือศีลนะเช็คให้ดีและทำอะไรเนี่ยให้หลายขั้นตอนนะครับเพื่อลดความเสียหายเนาะนะครับเอาละอีกเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนวินาศเนาะ ดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เดินสามราศีเลยนะครับนะ วินาศเรื่องอะไรบ้างนะครับ วินาศเนี่ยไปอยู่ในราศีมีนนะครับในช่วงของวันที่ นะเอ่อหนึ่งถึงสิบนะวันที่หนึ่งถึงสิบต้องบอกว่าอย่างนี้นะนะครับไอ้ช่วงวันที่สองถึงวันที่สี่เนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะเข้านวางปลูกเอกนะแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบนี่ก็เข้าสมโนฤกษ์ก็คือฤกษ์เนี่ยไม่เสียหายนะครับเพราะไม่ติดนวางพิษไม่อะไรนะถือเป็นฤกษ์กลางๆแต่เขาอยากจะให้เราระวังแค่ว่าเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่นะเพราะว่าคำว่าสุภาพเนี่ยนะเขาเรียกว่าวินาศเป็นสุภาพเนี่ยเสียหายเพราะเราเกรงใจนะครับเสียหายเพราะถูกใส่ใส่ใส่ความนะครับเสียหายเพราะว่าโดนคนเอ่อคิดไม่ซื่อนะครับเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญานะและยิ่งถ้าเป็นเพื่อนเป็นฝูงคนสนิทด้วยนะจะต้องระวังให้หนักกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่ามาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับและมาจากเจ้าเรือนวินาศลักษณะประมาณนี้เนี่ย นะคือทุกสิ่งทุกอย่างเหรียญมันจะมีสองด้านนะครับนะเพราะว่าดาวส่วนใหญ่ภพหนึ่งดีภพหนึ่งเสียเนี่ยนะมันเป็นว่าเราเองเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งสองอย่างนะไม่ใช่ว่ามันจะเกิดแย่อย่างเดียวนะมันก็มีเกิดดีในเมื่อเรารู้ว่ามันมีทั้งดีทั้งเสียเนี่ยเราก็จงเลือกแต่สิ่งที่มันดีสิ่งที่มันไม่ดีเราก็ระมัดระมัดระวังไว้นะครับอย่างตอนนี้เราให้ระวัดระวัดระวังคนใกล้ชิดที่อายุมากกว่า นะที่เป็นเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมาหยิบยืมเงินทองนู่นนี่นะคุณมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์เลยนะเหตุผลก็อย่างที่ผมบอกดาวเจ้าเรือนพฤหัสตกมรณะเนี่ยคุณมีเกณฑ์แล้วก็จะถูกแบบล่อลวงล่อหลอกอะไรประมาณนี้นะเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตานะระวัดระวังไว้นะครับแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งก็ต้องบอกว่านะในช่วงนี้นะครับก็ต้องโชว์ฝีมือพอสมควรนะครับเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสีเพราะว่าวินาศอะวินาศไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังมันมันไม่เป็นดังหวังเท่านั้นเองนะครับแต่มันก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับถ้าคุณเองได้รับการโปรโมทถ้าคุณเองได้รับการสนับสนุนนะเพราะอะไรเพราะคำว่าสหชาแปลว่าคนหมู่มากสหชาไปอยู่ในสุภะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอสังคมที่ดีคุณมีเกณฑ์เจอคนที่มีศักยภาพนั่นหมายถึงว่าคนมีทั้งดีและเสียให้คุณเลือกคนที่ดีนะก็เทสพิจารณาไปใครยังไงก็ว่ากันไปนะอย่างนั้นคนดีเขาจะสนับสนุนคุณแต่ถ้าคนไม่ดีนะเขาก็จะพาคุณลงเหวนะออกได้สองอย่างนะสำหรับชาวราศีกรกฎเพราะว่าภพเรือนเนี่ยเป็นทั้งภพเรือนดีแล้วก็ภพเรือนเสียนะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีเมษนะครับในวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดเวลาเที่ยงสิบแปดนาทีอันนี้อยู่ยาวเลยนะจุดที่ต้องระมัดระวังหนักๆเลยวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เพราะเข้านวางพิษนะครับหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบแปดเนี่ยเข้านวางปุเอกอันนี้ดีและคุ้มโทษคุ้มภัย นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เอ่อเขาเรียกว่า อยู่ในสมโนฤกษ์นะครับก็เออโทษทีอยู่ในมหัทโนฤกษ์ในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบหกอันนี้เข้าฤกษ์ดีนะส่วนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็เข้าโจโลไม่มีปัญหานะครับอ้าวเรามาดูกัน นะ คือดาวเจ้าเรือนวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกรรมะนั่นหมายถึงให้ระวังตัวเราเองเนี่ย นะมีการวางแผนผิดพลาดเพราะวินาศมันแปลว่าความเสียหายนะครับวินาศความเสียหายเกี่ยวเรื่องอะไรเสียหายเกี่ยวเรื่องของวิถีชีวิตเพราะเป็นเรือนกรรมะเสียหายเกี่ยวเรื่องของความรับผิดชอบเสียหายเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อการงานนะแล้วก็ยังไปเอี่ยวอยู่กับเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินถ้ามันเสียหายมันเสียหายการเงินด้วยนะนะครับและยังไปเอี่ยวกับเรื่องของลาภผลด้วยนี่ถ้ามันจะเสียหายมันก็เสียหายเกี่ยวเรื่องของลาภผลด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่า วิถีชีวิตของเรานะครับเกี่ยวเรื่องของการงานถ้าเราวางแผนหรือดำเนินการผิดพลาดทำให้คุณเสียเงิน เสียลาภผลนะครับบางคนเสียหลักทรัพย์เพราะดาวศุกร์มาจากทรัพย์บางคนเสียเพื่อน นะครับ นะเพราะมาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับนั่นหมายถึงทั้งเงินทั้งหลักทรัพย์ทั้งอะไรนะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียหายสูงถ้าเกิดคุณขาดสติและดาวพฤหัส นะเป็นดาวเทวดาเทวดาตกมรณะด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับนะแล้วก็แก้เคล็ดด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือนะครับนะประมาณนี้ แต่ถ้าเราเทียบเป็นอัตราส่วนนะคุณก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่า ดาวคุณเองเนี่ยดีสองเห็นไหมเสียแค่หนึ่งเองนะถ้าตีเอ่อถ้าตีเป็นสัดส่วนก็หนึ่งเอ่อสองต่อหนึ่งยังไงคุณก็ชนะนั่นหมายถึงคุณโดนประมาณแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะขอให้มีสติคุณก็รอดนะคุณก็ยังสามารถมีเงินจากการทำงานได้คุณก็สามารถมีหลักทรัพย์เพิ่มพูนได้เพราะพันธุไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยรวยนะนั่นหมายถึงว่าหลักๆเลยคือตัวของคุณเองเนี่ยก็จะไปข้องแวะนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินลาภผลการงานนะก็ขอให้มีสติในการเดินดำเนินชีวิตนะทำอะไรก็ขอให้อยู่ในเงื่อนไขของความถูกต้องนะครับเช่น คุณเองนะไปลงทุนหรือไปทำอะไรแล้วเขาบอกเนี่ยเอาร้อยหนึ่งเดี๋ยวให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราดูแล้วมันมัน มันไม่น่าใช่นะครับเพราะถ้าเกิดมันมีธุรกิจอะไรที่มันได้ขนาดนี้นะลงทุนหนึ่งร้อยบาทคุณได้ปันผลมาสี่สิบบาทอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถ้ามันได้จริงเนี่ยทำไมเขาไม่เดินเข้าไปในแบงค์นะไปหานะธนาคารเลยเนี่ยมีธุรกิจเนี่ยเนี่ยลงทุนร้อยเนี่ยได้ได้สี่สิบเนี่ยไม่มีแบงค์คนไหนเขาไม่เอาหรอกเพราะว่าขนาดเขามาปล่อยดอกบัตรเครดิตอะไรเนี่ยเขายังได้ดอกร้อยละให้กู้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บ้างต่อปีนะนะ มันคือขอให้สันนิษฐานไว้เลยเนี่ยว่าถ้าเกิดว่ามันมีใครที่เอาเงินมันล่อในลักษณะที่มันผิดจากวิถีทั่วๆไปเนี่ยคุณสันนิษฐานได้เลยว่าคุณโดนโกงแน่นอนนะครับนะเพราะว่าดาวพฤหัสคุณก็ตกมรณะแล้วก็ดาวมันไปกองอยู่การงานลาภผลนะครับแล้วที่สำคัญตัวคุณเองนะตอนนี้เนี่ยนะดาวก็ค่อนข้างที่จะเดินดีนะอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะเขาเรียกว่าปังเลยแหละเป็นอยู่ในช่วงที่ปังหาเงินหาทองคล่องก็จุดที่ระวังเราก็ระวังนะครับแค่นั้นเนี่ยมันมีโอกาสได้มากกว่าเสียนะเพราะว่าคุณเนี่ยเสียแค่หนึ่งดวงแต่คุณดีตั้งสองสองดวงก็เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะยังไงมันกินขาดนะก็ขอให้มีสติแค่นั้นเองนะครับเอาละนะยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับเที่ยวสงกรานต์ปีใหม่ นะครับปีใหม่ไทยเนาะยังมีความสุขนะครับและท่านใดถูกใจก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยก็จะเป็นกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะพยายามจะทำคลิปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเอาละนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับ นะครับเนี่ยดูนะฮะนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะมาให้ไว้ในห้องพักผมนะอันนี้ผมขอเลขเก้านะครับไปสามชิ้นนะเพราะผมชื่อเกตเก้าฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลขเก้าเป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อน โยนนะนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งๆที่เป็นเลขเก้าเหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลขเก้าก็ผมชื่อเกตเก้าท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผมสามนะฮะสามชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกตเก้าก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ